ครับ อันนี้หน้า ตอนตัดเงินนะครับ สมมุติว่าจะตัด บัตรนี้นะครับ ผมทาบปุ๊บ มันก็จะบอกเป็นชื่อแจนนะครับ มีเงินเหลืออยู่ 1,300 บาท ทีนี้ผมจะยืนยันในการตัดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเขียนคำอักษรเป็นข้อความนะครับ มี 50 บาท 100 บาท 500 บาท และ 1,000 บาทนะครับ สมมุติผมจะเอา 100 บาทนะครับ 1 เมนู แล้วก็ เอา 500 บาทอีก 1 เมนู จากนั้นผมกดยืนยันโดยการกด A นะฮะ มันก็จะตัดเงินไปผมจะเหลืออยู่ 700 บาท ทีนี้เอาบัตรอื่นมาทาบนะครับ ทดสอบดู มันก็จะบอกว่าคนที่ชื่อ XXXX มีเงินเหลืออยู่ 1,700 เอ้ย 1,173 บาท อันนี้อีกใบหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาใบเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะลองซื้อเกินดูนะครับ 700 บาท ผมจะซื้อ 1,000 บาทเลย กดตัดเงิน มันจะบอกว่าตัดไม่ได้นะครับ เพราะมียอดเงินไม่พอ โอเค ทาบใหม่ครับ ถ้าเกิดตัดเงินไม่ได้ก็กด cancel นะฮะกดสี จากนั้นกดสีอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อรอใบใหม่เข้ามา จัดการเช็คเงินครับ โอเคครับ